ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
特別なスープ
อยู่กับผม ฟิล LetSItBe นะฮะ วันนี้ก็
あなたに
ว่าจะมาแจ้งข่าวนะครับ
てる。
กับการทำคลิปใหม่นะครับ
あったかいだから瞳の中浮かぶ私の大きな野望。
มีคลิป เอ่อ Black Dragon Memorial นะครับ part หนึ่ง part สอง นะครับ ก็ตอนนี้กำลังเตรียมตัวอยู่นะครับ ก็อีกสักคงอีกสักพักหนึ่งนะครับ นะฮะ ให้มีเวลาว่างก่อนนะครับ ช่วงนี้คืองานยุ่งมากนะครับ ใกล้สอบแล้วด้วยนะฮะ ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ทำนะฮะยังไงทำแน่นอนสัญญานะครับ
みんなの笑顔が太陽みたいに
แล้วก็ อ่าเรื่องต่อไปนะครับ
あったかいんだから、いつまでもこのまま私を楽しませて小口まかいこの
เกี่ยวกับ ถ้าใครต้องการเข้าร่วม กิลด์หรืออะไรต่างๆนี่ สามารถดูใต้คลิปได้นะครับ
可愛さあふれて
เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดไว้ให้
止まらないいつまでもこのまま私を楽しま
นะครับ อ่าจะถามว่าเล่นอยู่เซิร์ฟอะไรนะครับ อยู่เซิร์ฟ White Dragon นะครับ ก็ถ้าใครอยากให้ทำ
お風呂上がりのアイスの最初の一口。
คลิปอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ผมก็จะทำให้นะครับถ้า
あったかいんだから、いつまでもこのまま私を楽しませて特別なスープ
สามารถทำได้นะครับก็วันนี้ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะ
あなたに
ถึงจะน้อยก็ไม่เป็นไรครับทำเรื่อยๆนะฮะ
合ってる。あったかいんだから、いつまでもこのまま私を楽しま
ครับ ก็ เป็นกำลังใจต่อนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า โอเค เจอกัน